โอ้โหต้นไม้บังหมวยพอดีเลย
แม่เปิดให้หน่อย
โอเค โอ้โอ้โอ้ โอ้ แล้วคุณลงช้างยังไงคุณถึงล้มขนาดนั้นคะ โอ้ย เมื่อกี้คือลิฟต์ไม่ส่งบอลิฟ ตกช้าง ยามัดใหญ่มากใหญ่กว่าอาทิตย์ที่แล้วอีกนะคะ ใหญ่กว่าอาทิตย์ที่แล้ว ขอบคุณค่ะโอ้ย คิดถึงแม่หมวยบอกเดี๋ยวเต้นเสร็จไปหาหมวยหมวยกันทุกคน นะ ฮะ ดูจิกดูจิกดูจิก ดูไปโหนขนายพี่แจงดูสิ ไปเล่นกับพี่แจงมานะ ทำได้คนเดียวไม่ให้คนอื่นทำถ้าคนอื่นแจงน่าจะไม่ยอมนู่นไปขอบคุณค่ะกันเร็วป่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ โอเค เม้นไหลเร็วและเลื่อนลงไม่ได้ด้วยสวัสดีค่ะเมื่อกี้ที่จิ๊กทำอ่ะคือพี่แจงน่าจะยอมแค่จิ๊กแค่จิ๊กทำคนเดียว ถ้าคนอื่นน่าจะไม่ได้นะไปโหนขนายพี่แจงขนาดนั้นนะคะ ถ้าคนอื่นทำอ่ะพี่แจงเขาเปี้ยเลยแหละ พี่แจงเขารักหนูได้ลูกแล้วหนูรักพี่แจงไหม ดู <laughs> โอ้ย พอแล้วลูกพอแล้วพี่แจงเขาหนักหนู ก็หนูอ้วนไง ก็หนูกินข้าวเยอะไงใช่ไหม ไปเล่นอีกแล้วกอดพี่แจงก็พอกอดพี่แจงก็พอ เอ๋ อยากนั่งพี่แจงแล้วล่าสุด ขี่พี่แจงไปขี่กับป๋าไป อาป๋าไม่ให้หนูขี่พี่แจงลูก <laughs> ชอบขาหลังจุ๊บแจงตันตันน่ารัก สวัสดีคุณโบบาเบอร์นะคะน้องตอนนี้น้องอยากนั่งพี่แจงแล้ว นั่งง่วงเหรอ โอ้โห อ่ะกอดพี่แจงไว้ลูกกอดสองมือเลย <laughs> จุ๊บแจงเหมือนง่วงเลย
ให้ดูเร็วๆก่อนที่หนูขี่ช้างได้
อะไรนะ
ให้หนู